ไม่เคยเก็บเลยนะ
เอาอะไรแต้มนิดนึงก็ได้
เอาอะไรแต้ม
แต้มไม่ได้
แต้ม
เพราะว่าอย่างเงี้ยแม่ถ้าเกิดเก็บอ่ะมันต้องเก็บทั้งบาน
นิดเดียว
เก็บทั้งบานสีเดิม
มันนิดหน่อย เนี่ยครับตรงนี้ครับ
พอเวลาโดนแดดสีแท้กับสีทำ
นิดเดียว ไม่ต้องเก็บเพราะรถผมไม่เคยเก็บเลยไปดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวจะหาว่าโม้
มันไม่ใช่รอยเยอะผมเลยไม่อยากให้เก็บไง
จุดเดียวเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ผมรอถามลูกค้าก่อนเพราะมันสีเดิมมันจะหลุด
เพราะถ้าทั้งบานไม่ต้อง
ครับ
นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
ไม่เดี๋ยวให้น้องมันขัดให้บางๆลงก็ได้ครับ
ครับ เดี๋ยวลงน้ำยาแล้วก็เอาสีแต้ม
ตรงเดียวที่เดียวเลย
ใช่ใช่ครับ
หน่อยแล้วก็ขัดดูอีกทีหนึ่ง
ครับ
ตรงอื่นไม่มี
ครับ
ปิ๊งหมด
ปิ๊งหมดมีแค่ตรงนี้ครับที่เขาบอกมาตามรายงานรถเลยตรงนี้ สองจุด
อ๋อ
ตามที่เขารายงานมา
เล็กน้อยครับตรงนี้
ตรงนี้หน่อยเดียวผมก็เลยรอลูกค้ามาดู
นะไม่เก็บไหม
แล้วขัดให้ขัดนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวช่วงล่างอาฉีดให้เรียบร้อย
จะได้สีเดิม
แล้วช่วงล่างพ่นให้เรียบร้อย
แล้วถ้าเกิดเบรกไม่ดีอะไรไม่ดีจากการเปลี่ยนให้หมด
ครับ
นะโอเคทำให้เรียบร้อย
อ๋อนึกว่าเซมิจะเปลี่ยนล้อแม็กให้ด้วย
โอ้แม่ เดี๋ยวคันหน้าดูแลให้แม่
เดี๋ยวแม่จะพาหลานมาออกรถอีกคันนึง
ครับ ได้ครับแม่ได้เลยครับ
แต่เขาจะเอาอีตัวเอเวอเรสต์มา turn แล้วเขาจะเปลี่ยนใหม่
ครับ ได้ครับแม่
เปิดทุกวันนะ
ยินดีเปิดทุกวันครับเปิด 25ชั่วโมงครับแม่เปิดตลอดครับ
เออถ้ามาแล้วเดี๋ยวโทรหา ได้
โอเคขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า
ครับ
จะซื้อจะขายจะเชิญนะครับนึกถึงบิ๊กสักแก้วนะครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสักแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ